โอ้นี่
พ่อแมวเลยครับสวัสดีครับพ่อแมว
สวัสดีค่ะ
มามื้อนี้ก็หลัง จากหวยออกเนาะ อ่าก็อยากมา ตามคำฝัน อ่าอยากรู้ว่าพอ อ่าได้แนวความฝันจังใดแหน่ ก็หลังจากมื้อหวยออกมามันก็เพิ่งจะได้มื้อสองมื้อหนึ่งเนาะ อ่าทีนี้มาเมื่อคืน <coughs> ก็ถามว่าฝันบ่พอก็ฝันอยู่เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ มีไอแห้ง พอลุกขึ้นมารับแขกตั้งแต่ตีสอง อ่าจนว่าฮอดสองทุ่ม ก็ยังดีอยู่ดอก
อืม
มันได้เพิ่นจังได้มานิมิตฝันพออยู่ อ่าเมื่อคืนนี่ ถามว่าฝันจังใดแน่ พอเองก็ฝันว่า <coughs> ปู่ ปู่ขาวนี่เขามาหา มาหาก็ว่าผมสิไปได้บ่ผมคือเมียบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ มามาเพิ่นว่า พาไป ย่างบุกป่าเข้าไปเพิ่นว่าบุกไปเรื่อยๆบ่มีทางแต่ว่าเราย่างก่อน อ่าทีนี้บัดนี้น้ำมันค้างในใบไม้หลายมันก็เปียก เปียกหมดพอก็หนาว เพิ่นสิเอาผ้าขาวเปลี่ยนเปื้อนเพิ่นนั่นให้พ่อห่ม ห่มมันก็สิอุ่นดีผ้าเราก็เปียกคือกัน
อืม
ย่างไปย่างไปก็สังกตว่าคันจังหมู่เฮาพากันย่างนี่ก็ว่าไกลเติบละ
อืม
สิเป็นกิโลสองกิโลพุ่นละ
อืม
เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปผัดไปเป็นคือ ป่าบางใหญ่ผัด เป็นคือภูเขาก็บ่ทรงภูเขา เออเป็นหู้เข้าไปพุ่น เพิ่นก็พาพ่อย่างเข้าไป ไปอันมีแตฤาษีนั่งอยู่ด้านซ้ายมือ นั่งเรียงกันเข้าไปย่างเข้าไปฮอดในในมันไปเป็นเวิ้งคือถ้ำอ่าปู่ขาวเพิ่นก็ว่าให้มึงยืนอยู่หั่นก่อนเด้อ อ่าเดี๋ยวกูสิเข้าไปคุยกันไปถามกัน เพิ่นก็ไปเว้ากัน ว่าไอ้ไอ้ฤาษีนั่นที่นั่งเรียงกัน เป็นแถวอยู่หั่นก็ว่าแม่นรูปปั้นแต่ว่าหากเว้าได้
อืม
ปู่ขาวมันก็ไปก้มเว้ากัน อันเลขเบอร์ตัวเนี่ยมันสิมันสิออกตัวใด
อืม
ฤาษีนี่เพียงแต่บอกว่า เลขงวดเนี่ย ให้มึงบอกลูกบอกหลานหมู่มึงไว้ ถ้าผู้ใดถิ่มศูนย์ บ่ได้กินอีกเด้
โอ้
อืม
อ่า
โอ้
มานี่ว่าในในนิมิตคำฝันน่ะ ออกมาฮอดวิทย์ปากถ้ำแล้ว
อืม
พอแบบว่า ปู่ เลขมองใดเออเมื่อคืนนี่ก็ออกไปอันเลขอันนี้ก็มีแต่ศูนย์กับศูนย์
เออไม่ได้ศูนย์
เออมันสิมาออกอีกอยู่ เฮ้ยนี่แหล้วมึงบ่เสียก็สร้างหัวหมู่มึงเถอะ
เออ
อืม บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าศูนย์น่ะมันสิศูนย์หยัง เพิ่นก็บ่บอก
โอ้
เพียงแต่เพิ่นบอกว่ามี ศูนย์นี่ ก็สิเป็นอยู่ในภายเลขสองโต
โอ้
นี่ล่ะถ้าเบิ่งหมู่มึงสิได้ โค้กันอีก
เออ
เอาบ่เป็นก็ย้อนจังซี่ล่ะหมู่มึง มันนี่เล่าเล่าเล่าย้ำมาอีกเด้ นี่แหละอันที่พ่อให้เป็นหยังพ่อจังย้ำแล้วย้ำอีกหมู่มึงย้านหมู่มึงเอาบ่เป็น เออ
แบตหมดมันดึงแบตไว้
เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องเรื่องที่งวดผ่านไปอีกเด้ นั่นแหละกูย้ำแล้วย้ำอีกกูก็บอกว่าให้ขึ้น จากนี้ขึ้นไปสูงสูงเด้อลูกเอ้ย
อืม
ขึ้นไปอย่าโดดลงไหน
จ้า
ให้มึงถอยลงมา
อืม
ขึ้นไปแล้วก็ให้ลูกถอยลงมาหม่องเก่า
อืม
ดีกูไปคันกูไปเองกูดึงทัน กูไปบ่ทันกูให้กูใส่มันไปมันสาโพดมันดึงบ่ทัน
เออ เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นดึงเลขเลขบนนั่นน่ะ สิสิลงมาใส่ล่างให้มันตรงๆ
เออ
เราสิเอาเลขโตโตล่างนี่ขึ้นไปใส่บนให้มันตรง
เออ
กูไปดึงลงมาทันได้เครื่องซ้ำ แม่มันว่าออกแล้วว่า
โอ้
เออดีได้กูดึงลงมามันมาอยู่หม่องออกพอดีว่ะ
อืม
เออ
เบิ่งสิ ก็เห็นอย่างสั้น แต่ว่าเลขนั้น เพิ่นคือสิได้แล้วล่ะ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นคุยกันกับฤาษีแล้วก็ฤาษี เขียนให้กันมา
อืม
เพิ่นยัดใส่ถุงยามเพิ่น เพิ่นก็บอกแต่ว่ามันมีศูนย์นี่ศูนย์หยังปู ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากเด้อ ผู้ข้ายังบ่ทันมีหยังนำเพิ่นในปู่ให้หน้าตากาบ่ได้เฮ็ด เออให้ซอยให้ผู้ข้านี่ได้มีอยู่มีกินพอไปใส่มาใส่ก็หันใจโลกนำเพิ่นแน่
อืม
ก็ยังว่าเลขงวดนี้กูบอกมึงไปให้มึงบอกลูกบอกหลานมึง ถ้าผู้ใดทิ้งศูนย์บ่ได้กิน
โอ
โอ้้
เพิ่นว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเว้าเรื่องว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งบ่นี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังซี่ให้พ่อเบิ่ง นี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เฮาสิว่าอิหยังแต่ว่า
อืม
อืม
เราเฮ็ดได้ดีจังได๋มือเราก็คือโกงเข้าเป็นวงกลมเลยเด้
อืม
อืม
แต่สิสิหยังศูนย์นี่ศูนย์แท้
อืม
อ่า แต่ว่า บัดเพิ่นสิไปอีหลี เพิ่นบอกว่าจังใด
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เพิ่นว่าให้มึง ถ้าถ้าถ้าบ่มื้อมื้อแลงหรือมื้ออื่นเนี่ย กูสิมาบอกให้มึงชัดเจนมึงอย่าลืมไปบอกลูกหลานที่ไปเฮ็ดหลังคาให้กูให้ได้ได้
เออ
อืม
ถ้าเบิ่งมื้อแลง
เออ
คันอยากรู้ก็บ่ว่าแต่อำพลหรือป้าทิพย์ก็จั่งค่อย อืมมาติดตามเบิ่งอีกเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
โอ้
เออ คือเพิ่นบอกแต่ศูนย์
บอกแต่ศูนย์เนาะ
อืม
อืมศูนย์แล้วล่ะ แต่มันสิมาศูนย์หยังนี่
อืม
อืม
เออมันเพราะว่ามันเหลืออีกสองตัวเนาะเพิ่นบ่ทันบอกชัดนะ
ครับ
เออบัดนี้ผมเองพ่อแมวเองคันสิให้ไปมันก็เพิ่นบ่ทันให้ก็ผมก็บ่ฮู้จักว่า
อืม อืม
แต่เว้าเว้าว่าเรื่องเรื่องนิมิตในความฝันเนี่ย ที่ถืออีกบ่เลขปู่เนี่ย ผมหารเล่นให้ได้
อืม
ผมบอกว่าจังไดก็มาเทิงล่างเทิงบนอีก
โอ
มาแท้ก็สิวางสั่นเล่าวางสินะ
้
เราบอกว่ามึงคันมึงบ่เข้าใจ ให้มึงไปหนีมึง มึงเหยียบตัวนี้ให้มึงไต่ขึ้นไปนั่งอยู่หั่นนั่งมึงอย่าหนีจากหม่องเก่าเด้
อืม
ปัดซี่ไปพ่อบัดว่าแนมไปเผิดเป็นคือห้างนกเขา
อืม
อ้าว
อืม
นั่นล่ะให้มึงนั่งเฝ้าอยู่หั่น
อืม
บาดนี้ฮอดมือเลขเบอร์สิออก มึงยังคอยโตนลงมานั่งอยู่หม่องเก่าอีก
อืม
นี่พ่อว่าเลขจังไดอีกะ ที่เอาตัวไหนขึ้นเป็นบนเดียวตัวใดลงมาล่างอีก
อืม
อืม
นั่นแหละแต่ว่าศูนย์นี่เราว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ศูนย์หยัง
อืม
เพิ่นก็บอกแต่ว่าให้เบิ่งอีกก่อน ให้ถามฤาษีอีกก่อนผู้เขาเป็นคนหาเลขหาเบอร์มาให้เล่าแล้วว่า
โอ้ อืม
อืม
เออ อยู่ในหม่องนี้บ่มีไผเข้ามาผู้ขี้สูงสิงดอกว่าแต่มันเป็นคือถ้ำพอแนมไปสิโอ้ยคือเอาเอาปูนลาดไว้นี่
อืม อืม
เพิ่นนั่งเรียงแถวกันไป มีฮอดลูกประคำ
อืม
บาดนี้มา มาอีกลุกขึ้นพ่อก็ว่าย่านลืม ก็เลยไป เขียนเอาไว้ แต่ว่า ตัวนี้คือพ่อประท่านนี่ว่าให้เลขให้เบอร์เด้อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าบัตรสิมาอีหลี เพิ่นจกท้องยามออก นี่ให้มึงไปฮอดหลักกิโล หมายเลขนี่เด้อ เรามึงก็เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านมึงว่าซั่นกูบ่ไปส่งมึงได้เพิ่น
อืม
มานี่เพิ่นเขียนใส่บัตรบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้พ่อดอกเขียนใส่ผ้าขาวดำๆนี่ล่ะมึงไปฮอดหลักกิโลกูเขียนให้มึง หลักกิโล เจ็ดสิบหก
โอ
อื้
โอ้โห
ม
สาธุ สาธุเด้อปู่เด
อืม
สาธุสาธุ
้อสาธุ
หลักกิโลเจ็ดสิบหก
สาธุ
เออไปฮอดนั้นมึงเลี้ยวซ้ายก็ฮอดบ้านมึงจ้ะ
อืม
อืม
เท่านั้นล่ะแต่ว่าบนนี่แล้วว่าให้ขอเวลาก่อนจะคืนสองคืน
อืม
อืม
ครับ
อืม
เออเพิ่นสิกลับไปถามกันใหม่เพิ่นว่า
อืม
อืม
มองที่เขาหาเลขหาเบอร์มาไว้ให้เพิ่นนี่คืออยู่นำผู้นั่งอยู่ในถ้ำๆเป็นฤาษี
อืม อืม
อืม
บ่มีไผเข้าไปสูงสิงได้ดอกว่าซั่น วันนี้พ่อก็เปิดเบิ่งในผ้าขาว โอ้ เราเขียนแผนที่ให้กูบ่ ก็เห็นแต่เลขหก
โอ้
ที่แรกเห็นเลขหกบัดพื้อออกกะกะว่า
อืม
เลขเจ็ด หกตัวนี่
อืมเจ็ดหก
อืม
เออสะเดิดขึ้นนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้ฝันจนเสดิร์ดเลยตัวนี้
อืม บัดนี้ลูกมามื้อเช้า นี่ก็อย่าว่าเว้าเด้อปู่ผู้ข้าย้านหลง เพิ่นยังย้ำอีกให้มึง พวกเฮ็ดหลังคาให้ปู่นั่นให้มึงเอาไปให้เขาเลยเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
พอดีเพิ่นขี่ซาเล้งดีๆแต่หัวล้านๆนี่
อืม
อืม
ขี่ออกมาเพิ่นสิมาเอาอีหยังดอกพ่อก็เลยว่า ซื่อสัตย์นำเพิ่นเนาะ
อืม
เลยย่างมาก็มาหาปากกาเขียนเขียนอยู่ในนี่เลยกำกำออกไปให้เราเอานี่ อันข่อยฝันเมื่อคืนนี่ข่อยว่าปู่ เพิ่นเขียนเลขให้เอาไปให้หมู่เฮ็ดหลังคาก่อนเด้อเออเอาไปแบ่ง
อืม
อืม
กันเบิ่งเอา
อืม เพิ่นมาเอาใหม่เมื่อเช้านี่บ่
เออนั่นล่ะ
โอ้
อืม
เอาให้เพิ่นไปเด้บ่ได้ทันได้ให้ผู้ใดเบิ่งได้อยู่นี่
บ่โอ้ โอ
อืม
อื้ม
อืม
แต่พ่อก็เลยว่าหือเราว่าเราสิให้เป็น หวยลาวหวยหยังบ่ก็เลยว่าดอกเว้ากับพวกเฮ็ดศาลนั่น เพิ่นยังว่าให้มันไปให้มันไปเบิ่งกันเอาเด้อเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะ อาทีนี้ก็คันแม่นว่า มันสิจังใดคือก็บอกว่าให้รออีกจักมื้อสองมื้อเนาะ
ครับ
แล้วมื้อสองมื้อมันก็สิเป็นฮอดมื้อบวงสรวงบ่
อืม
หรือสิถ้ารอ
อืม
อ่าเบิ่งมื้อเที่ยเดียวมื้อบวงสรวง ญาติพี่น้องก็สิมาหลาย
ครับ
เออลูกเต้าเล่าหลานต่างถิ่นต่างจังหวัดก็สิมาหลายหลายผู้ใดก็อยากมา
แม่น
เออเพราะว่าเสียเล่ผู้ใดเขาก็โทรไปถามเสียเล่เสียเล่ก็ได้ปล่อยข่าวออกไปนำเขา เขาก็สิมาหลายเด้หมู่พวกเพิ่นสิทั้งกรุงเทพก็สิมาหลาย
อืม
อืมเขาสิผู้เล็กผู้น้อยเขาสิมาซอยกันนั่นน่ะเฮ็ดศาลให้ปู่นั่นล่ะ
ครับ
ถ้าเหลือหันเพิ่นก็สิได้เฮ็ดต้นดอกเงินเข้าทางวัดทางหยังแหน่ เออพอเพิ่นได้ค่าน้ำค่าไฟหรือเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะคันมันได้หลาย
ครับ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นเสียเล่มื้อคืนเพิ่นก็ได้อีก
อืม
สามแสนพุ่นแหล้ว
ปลาได้อิหยังพ่อ
เขามาที่ เลขอีหยังนั่นเด้ อัน
น้อยอ่ะ
อันออกสี่ศูนย์ห้าศูนย์นั่นแหม
หนึ่งแปดกับ
อ๋อเลขลาวจ้ะ
ติ
เออนั่นล่ะเขาได้เขาหัวอากอากอยู่
โอ้
ล่างสี่ศูนย์บนศูนย์
อืม
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ปลา
ปาด
เขาวางสิ เพิ่นโทรมาหาพ่อน่ะเพิ่นสิเอารถท่าน สิเอามาให้พ่อนี่ เสียสิเอาเขาไปให้สร้างเขาขัดสี ภายนอกภายในเพราะว่ารถเพิ่นเขามีเงินเขาบ่ใครไปขี่เขาจอดไว้ เออไปให้เขาขัดสีขัดหยังบัดนี้เล่าก็เลยว่า ปู่เอ้ยเฮ็ดจั่งใดนี่ลูกสิมีเงินมาให้ค่าเขาล้างค่าเขาขัดนั่นขัดนี่ให้ ให้ได้เด้อปู่ ก็เขาไปซื้อเขาก็ได้อีก
อืม
อ่าเพราะว่าป้ายทะเบียนรถนั่นมันป้ายทะเบียนรถมัน
ดวงกำลังขึ้น
หกสี่บ่หกสี่ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์
โอ
อื้
เออเขาซื้อเอาในหัน
ม
เออซื้อในป่ายรถเลย
อ่า
โอ้
โอ้คนมีดวงเนาะ
ก็ว่างหันที่เลขผู้ให้ไปมันตรงกันกับป้ายทะเบียนรถ
อืม
อืม
เขาก็เห็นว่าเขาจังได้เงินเอา
ครับ
ก็ได้อีกของเขาอีกโอ้ย
เออ
อืม
ดวงเขามันก็ดี
หยิบจับหยังเป็นเงินเป็นทองเนาะพ่อ
อืม
เอาเขาหยิบอีหยังก็เป็นเงินเป็นทอง ตั้งแต่เขาร่วมค่าเล็กมากคนการ่วมสี่เทียหาเทียกาล่องอยู่ตหาศูนย์
อืม
อืม
เขาก็ว่าปูสิให้โชคลูกหลานนี่หลีบ่กันให้กับที่ได้ซื้อมือแรงให้ได้เงินเด้อ นั่นเขาก็ได้สองพันห้า
อืม
ก็ได้เงินไปจักบาทละสองพันห้าบาทละร้อย
อ๋อ
ป่า
โอ้
เออ
สองแสนห้าหมื่น
นั่นสิบัดนี้ตั้งแต่ปูที่ให้แต่ตองวดอันสองหกเขาก็ไปหอดเขาก็ไปซื้อไว้ถิ่มไว้สองร้อยเขาก็ได้สองร้อย
อืม
อืม
อ้าวแล้วดวงเอาไปยังกับเป็นเงินหมด
มันออกอีหยัง
มือคืนนี่เขาว่าท่านเมียเขาบอกว่าพ่อล่ะเขาสีว่าสิ
เงี้ยน
หวย
ได้ไปล้าน
สิได้เมียน้อย
อืม
<laughs> เขามีเจ้ามือมองเขาหูกันอยู่แล้วนะเขาชั่ว
อืม
อืม
นะ
อืม
โอ้ยว่า บ้านนี่มือเศร้านี่ โทรมา พอได้เว้าไปอยู่ดอก งวดนี่ปูมาหาละเด้อมาเมื่อคืนเราบอกวางแต่เลขงวดนี่ถ้างวดมึงถิ่มศูนย์นี่บ่ได้กินได้ เขาหัวอากอาก สงสัยอาจสิไปฝันเขา
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีในใจมันอยู่แล้ว
อืม
เพิ่นสิหัวล่ะ
เออ
มันมันสังเกตคนหัว
อืม
ถ้าเว่าอันใดไปถ้ามันตรงกับมองเพิ่น ถ้าเว้าหัวก็ต้องมีเว้าหยังออกมาน่ะนะครับเพราะว่า
โอ้ โห
เพิ่นหัวอากอากเออคือตัวละคือตัวละ
อืม
<laughs> เพราะว่าจะ
โอ้แสดงว่ามีในใจของเพิ่นอยู่แล้ว
ก็สิมีเลย นี่
เออ
นั่นละนั่นละเดี๋ยวอย่าปากเพิ่นว่า
อืม
เออ อาทีนี้ก็หลังอย่างนั้นมาเนาะหลังเลขออกมา
ครับ
ว่าอยากมาตามนิมิตคำฝันพอพอก็ได้เว้าไปนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะ
มันสิเป็นยังไง อาสามตัวบนสองตัวล่างถ้าอยากแน่นอนก็รอเบิ่งเอาเป็นมือเป็นบวงสรวงเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าทั้งอำพลทั้งป้าทิพย์นั่นล่ะ แต่ก็รอติดตามกันเบิ่งเด้อ
ครับผม
อ่ามือนั่นก็มาฮือสิอีกมือสองมือกว่าสิฮอดก็ยังหลายมืออยู่เด้
ค่ะ
คือสิมาก็ได้
<laughs>
สิ
ค่ะ
ผมบ่ต้องเกรงใจบ่ได้
โอ้ยพ่อ
เออพอบ่
หก
ขอบคุณ
ว่าแต่
มือ
เลย
ว่าเสียอย่างเดียว
คุณ
ย่ำแขกมันมานี่แหละเนาะมันก็
เหลือหกมือ
ค่ะ
จะได้มาล่อกันถ้าเวลาการ
บ่เป็นหยังพ่อบ่
ค่ะบ่
เออ
เป็นหยัง
เป็นหยังค่ะ
ก็บ่เป็นหยังถ้าลูกถ้าได้ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ครับ
อืม
อืม พอบ่ได้หวงบ่ได้ว่าเด้ เออแต่ว่าหวงเนี่ยแต่บักมันเว้ามาบ่คือนั่นล่ะ
อืม
อืมมันจังไดพ่อก็ว่า
ว่า
จุดธูป ต่อหน้าปู่ขาวล่ะปู่เอ้ยได้สาบทสาบานเจ้าของแล้วล่ะถ้าว่าอาสิ่งใดที่ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้ผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นส่งมา ผู้ข้าก็ได้คัดออกไว้แล้ว อ้าวผู้ข้ารับประกันว่าผู้ข้าบ่กินเพราะบาทเพราะสลึงดอกกินไปผู้ข้าก็นอนบ่ได้ดอก อืมมันบ่อุ่นท้อง มีเท่าใดผู้ข้าก็สิมอบให้ผู้เพิ่นจัดการทางนี้ อากินแท้โตที่เพิ่นแยกแยะมาให้ว่าเออตัวนี้ให้พอซื้อกาแฟซื้อยากินเด้อตัวนี้ผู้ข้าก็สิยอม เออ ถ้าหากว่าผู้ข้าทำไปด้วยถูกต้องหรือผู้ข้าบ่ได้ไปตัวไปต้มญาติพี่น้องลูกเต้าเล่าหลาน อาก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหม่องนี้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในปู่อาลงโทษผู้ข้าโลด อาแต่ว่าผู้ข้าทำด้วยถูกต้องแล้ว ก็ให้นำปกปักรักษาดูแลผู้ข้าเด้อให้ผู้ข้า มีชื่อมีเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไปเออบอกเพิ่นหมดแล้วล่ะ
อ่า
เอาที่นี่ก็ขอให้ลูกเต้าเล่าหลานเนาะ อ่าบ่ว่าแต่สิอยู่ต่างถิ่นต่างตำบลนั่นล่ะมื้อนี้ก็มาหลายหน้าหลายตาจงจักสิมาเฮ็ดอีหยังบางคนก็อยากมาเอาของไปค้าไปขายอ่าอยากเอามาลงเจิมหน้าเปิดดวงก็เฮ็ดบ่ได้ครับมันวันพระพ่อบ่เฮ็ดตาใดอยู่แล้ว อ่าก็ได้กลับบ้านไปซื่อๆก็มี กลับไปหลายอยู่มาจากร้อยเอ็ดแน่ อ่ามาจากทางอุบลก็หลาย อันที่นี่ก็คือ อ่ากับล้อเขาล้อมือหลังเพิ่นละจังสิได้เฮ็ดที่นี่ก็ในเลขในเบอร์ก็คือสิเป็น มือบวงสรวงเอาโลดเนาะ
ครับ
เดียวเดียวเออทุก
ค่ะ
ครับ
ท่านทุกคนลูกเต้าเล่าหลานก็สิรอใจจดใจจ่ออยากฟัง แล้วก็รอมือนั่นล่ะซะก่อนมันสิบ่ได้หลายโตเฮาสิบ่ได้ย้ายหลายบาทหลายสตางค์เนาะ
ครับ
ครับ
อ่าที่นี่ก็ให้ติดตามช่องของอำพล
ค่ะ
Channel เด้อป้าทิพย์ Channel นี่ล่ะ
ครับบ่าว
ค่
กับ
เชียงคาน
ะบ่าวเชียงคานค่ะ
เบาเชียงคาน
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าก็ให้ติดตามเมืองเพราะว่าเลขอยู่นี่ปู่เพิ่นก็ย้ำอยู่เรื่อยนั่นล่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้บ่แม่นสามคู่มื้ออื่นอีกสี่คู่เพิ่นบ่ให้จังซั่น
ค่ะ
เออถ้ามันเหนือนอกกว่านั้นก็คืออาจสิมีเลขหม่องอื่นมาสวมรอยเฮา
ครับ
อ่าเพิ่นบ่อยากให้ลูกให้หลานได้เสียเงินเสียทองหลายแต่ว่างวดนี้พ่อเองอาจารย์แมวเองก็มั่นใจแล้วว่าปู่ต้องให้หมู่เฮาแท้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเพิ่นมีเว้าในในอยู่ในนิมิตคำฝัน
ครับ
มึงสิได้จริง สิได้กิ้งอีหยังล่ะปู่ เพิ่นบัดซี้ไปพองอกไปเนี่ยมันเป็นคือถังอันอันเขาไปเฮ็ดน้ำประปาบักใหญ่ๆอุ้งๆซี้แหม
อืม
อืม
นั่นล่ะมึงสิกิ้งได้
อืม
ก้อนใหญ่น่ะ
อืม
บัดพ่อเนี่ยไม่เบิ่งว่าพ่อย่างเขาไปไกลๆเอ๊ะ ก้อนนี่มันคืออันลูกเขาเฮ็ดอันอีหยังนั่นแหมอันเขาโยนอีหยัง
โอ้ปิงปอง
ลูกปิงเปตอง
เออ
เปตองเปตอง
อ้ายมันยังสิกิ้งไปได้ มันบ่หนักได้แล้วมึงสิโง่ได้บ่เพิ่นว่า
เออ
บัดนี้เพิ่นยกตีนตีนนี่ไปยันให้พ่อเบิ่ง
เออ
เอ้ามันก็กิ้งกุลุยคืออยู่
อืมลูกเปตอง
นั่นล่ะ
อืม
เออเพิ่นว่านี่นะถ้าเบิ่งลูกหลานจังไดก็ได้พากันกิ้ง
อืม
แต่พ่อเองก็เลยว่างวดเนี่ย อันลูกหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีคันสิซื้อก็เบิ่งให้มันดีซะก่อน เออย่านสิซื้อถูกแล้วมันก็สินัดมื้อนั้นมื้อนี้มันสิบ่ได้เงิน
จังสีเนาะ
ครับ
อ่าพอว่าจังไดก็ออกได้โฮกันอีกล่ะ
อ่า
อ่าได้โฮเอาก็นี่ก็ให้มีแต่
<laughs>
อาบุญญาบารมีของปู่ขาวนำไปปกป้องรักษาในบ้านในเฮือนในครอบครัวของเพิ่น อาบ่ว่าจะสิเป็นพร้อมแท่งอำพล Channel หรือว่าป้าทิพย์ Channel ก็ดี อ่าหรือว่าเบาเสียงคานเนาะ
มาเชียงคานครับ
อ่าเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองดูแลลูกเต้าเล่าหลานเด้อ อาพร้อมแท่ง อาอำพลก็ดีในบ้านในเฮือนในครอบครัวของเพิ่นก็ให้จิตวิญญาณของปู่อาหรือว่าบุญญาบารมีของปู่นำไปดูแลเพิ่นใดอาสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีจะให้เขาไปแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของลูกเต้าเล่าหลานอาเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้เขาเว้าเขาดูถูกเหยียบย่ำอาไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีชื่อมีเสียงให้มีแต่คนนับหน้าถือตาเด้อบัดนี้เอาให้เจริญเจริญส
สา
สา
าธุสาธุ
ธุ สาธุสาธุ
มันลบบ่ได้แม่ มันบ่มีเน็ต ผมก็ลบบ่ออกกันจนปิดเครื่องไว้ซื่อๆเลย ค้างเลย
อืม
จนบ่ได้ถ่ายเครื่องเดียว
มีเน็ต
มันค้างมันบ่มีสัญญาณเลย
อ่ะ
พ่อโอ้ย
<laughs>
โอ้แบตเมิดพอดี
พ่อไปกินข้าวกันเด้อ
ก็สิได้ออกไปกินอยู่แหละ
แม่นกดเบิ่งอาจารย์ก็สิเมื่อย
ไปพ่อพักผ่อนก่อน
มันมัน
กินเขาวเด้อพ่อ
เมียอันเดียว
เขาเด้อ
เออมันสิหักหอมแม่ของบ่อยากก็สิ
เอา
เอาไม่ค้าง
ฝืนกิน
ขอบคุณครับ
อันใด
ของผมจนได้หยุดเลย มันลบบ่ได้บ่มีเน็ต
ไหลอยู่เลย
นั่นแหละมัน ลบบ่ได้ เด้อพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
คร
ค่ะค่ะ
เด้อั
บ
คุณหลาย
มาหาเรื่อยๆ
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
พ่อได้เพิ่งพ่อนี่ล่ะพ่อ
เออมีหยังก็มามาบ่เป็นหยังดอก
ๆค่ะ
ครับ
เออเอาให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบุญญาบารมีปู่ก็ดี น้ำคุ้มครองดูแล
ไปบัดนี้เฮาเอ
คร้ับ
ย
กลับเลยพี่น้อง
อ่าเพิ่นสิพาไปจั่งใด
ครับครับ อาแข้งขาบดีก็ไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะไปน้ำกันเดียวน้ำกันนั่นเออผู้เพิ่นหูไว้ตาไว้นั่น
ค่ะ อืม
ของมันตาบ่ไว้ก็ได้ ฝันเจ้าของ
บังเอา
มันมีหยัง
อยู่น้ำแพงมา
มามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้
อยากมาเห็น
อ๋อกันบ่ผมย้านว่าสิมา
ป้าทิพย์ Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ